คนฉลาดเหมือนลิ้นรู้รสแกง พระพุทธภาษิต คนฉลาดเข้าใกล้บัณฑิตแม้เพียงครู่เดียวย่อมรู้ธรรมได้โดยพลันเหมือนลิ้น รู้รสแกง อธิบายความ ข้อนี้ ตรงกันกับตรงกันข้ามกับที่กล่าวมาแล้วคือคนฉลาด เมื่อเข้าใกล้บัณฑิตย่อมมองเห็นการกระทำของบัณฑิตเป็นสิ่งน่าเอาอย่างน่าประพฤติตาม มีความนิยมเลื่อมใสในบัณฑิต ชอบธรรมของบัณฑิต จึงสามารถรู้ธรรมของบัณฑิตได้โดยพลัน เหมือนลิ้นที่ดีไม่มีโรคย่อมรู้รสแกงได้ทันทีเมื่อสัมผัส เรื่องนี้พระศาสดาตรัสเมื่อประทับอยู่ณเชตวัน เมืองสาวัตถีทรงปรารภภิกษุชาวเมืองปาถา มีเรื่องย่อดังนี้ เมื่อพระศาสดาตรัสรู้ใหม่ๆได้พบเด็กหนุ่มชาวปาถาสามสิบคนที่ไร่ฝ้าย พวกเขากำลังตามหาหญิงที่หายไป พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมให้ฟังจนทั้งหมดเลื่อมใสขอบวช ทรงประทานเอหิภิกขุอุปสมบทให้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นสมาทานธุดงค์สิบสามข้อประพฤติอยู่อย่างเคร่งครัดเป็นเวลานาน ต่อมาได้เข้าเฝ้าพระศาสดาอีก ฟัง อนะมะตักขะธรรมเทศนาธรรมเทศนา คือว่าด้วยสังสารวัฏเป็นสิ่งยาวนานยากที่กำหนดควรเบื่อหน่ายควรคลายกำหนัด ได้บรรลุอรหัตผล ต่อมา วันวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอภิกษุเหล่านั้นรู้ธรรมได้เร็วเหลือเกิน พระศาสดาทรงทราบและตรัสว่า สหายทั้งสามสิบคนนั้นเคยฟังธรรมมาในชาติก่อน เคยสมาทานศีลห้า เพราะอุปนิสัยนั้นจึงบรรลุพระอรหัตผลได้อย่างรวดเร็ว ดังนี้แล้วตรัส พระคาถาว่า คนฉลาดเข้าใกล้บัณฑิตแม้เพียงครู่เดียว เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น